อัศจรรย์มากเธอ
อัศจรรย์เลยเหรอเธอ
คะแนนเดียวให้จอย2
ลูกสาวเจ๊จอย
สวัสดี
ดีๆสิสวัสดีค่ะ เอาดีๆ
ภาคบ่ายแล้วเธอฉันก็ง่วงอ่ะ
ไปเธอตั้งใจเรียนสิเราเป็นหัวหน้าห้องนะ
ใครแต่งตั้ง
แต่งตั้งเอง
นักเรียนเตยทำความเคารพสวัสดีชื่อนักเรียนเตยเหรอ
นักเรียนทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
มันแล้วแต่คำสั่งนักเรียนเตยและนักเรียนจอยทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูที่แก่แล้วก็ยัง
ดีค่ะ คุณครู เธอไปว่าครูทำไมอ่ะไม่ไพเราะเลยอ่ะครูยังสาวอยู่เลยอ่ะ
ครูคะวันนี้ตรวจเครื่องแต่งกายก่อนไหมคะก่อนเข้าเรียนหนูเห็นมีเพื่อนแต่งตัวไม่เข้าระเบียบค่ะ เธออะไปเอาหมวกอะไรมาใส่
อะไรฉันอินเตอร์อ่ะ
นี่ฉันอินเตอร์เด็กไทยชื่อภาษาอังกฤษอินเตอร์ของเธออะไรสถาบันเราไม่มีการใส่หมวกครูคะตรวจเครื่องแต่งกายไหมคะเล็บหนูก็ตัดแล้วค่ะครู
ตัดแล้วเหมือนกันค่ะ
ครูคะเครื่องแต่งกายให้เท่าไหร่คะนักเรียนเตยก่อน
นักเรียนเตยให้12เลยค่ะ
อุ้ยเต็มเท่าไหร่คะครู
เต็ม12ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะของเพื่อนหนูอะคะ
ให้2พอค่ะ
ทำไมคะครู
น่าจะมาผิดโรงเรียน
เธอขอโทษนะเธอใส่หมวกผิด อุ้ยผมเธอ
เธอใส่เถอะเธอใส่เร็วๆ
ทำไมอะ
เธออย่าแกล้งเรา
ทำไมอะ
มันน้อยเธอใส่ไปเก่าดีแล้ว
อ่ะเราเล่นเธอมา
อ๋อ ที่เธอดึงออกไปอ่ะเธอดึงตาเราไปด้วยอ่ะ
ไหน
มายุ่งกับหมวกเราได้ไหม
เธอเป็นน้องใหม่เธออยู่คนละโรงเรียนกับเราเธอก็แบบนี้แหละครูคะขอโจทย์ค่ะวันนี้เรียนวิชาอะไร
วันนี้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ว้าว
เธอทำไมเธอแบบนั้นล่ะคุณครูก็ต้องลำบากก้มลงไปเก็บอีก
ขอโทษค่ะครูขอใหม่มาเหรอเธอการทดลองนี่เป็นสาม
อะไรนี้เปลี่ยนสาม
น้ำเป็นสีเอ้าการทดลองของเรามีแมลงวันด้วยเหรอทำไมมีแมลงวัน
คุณครูบอกว่าอะไรอ่ะพายเรือเหรอ
การทดลองการทดลอง
เธอไปใหญ่แล้วแหละ
อ่ะเราช่วยอ่านหน่อยเราลิ้นไม่ค่อย เรารู้แล้วคอนเซ็ปต์เราต้องแบบนี้เธอ
เกลียดไหมเธอ
อ่ะเธอ
มันเหมือนจะไปกินแมลงอ่ะ การทดลองน้ำเปลี่ยนสีอุปกรณ์ปลาของฟูฟูของฟูฟูอะไรเธอ
ขวดรูปชมพู่
อ๋อ1ขวดฟูฟู
เฮ้
มันขวดอะไรอ่ะเธอ
ขวดรูปชมพู่
อ๋อ2ไอโอดีน3น้ำ4ไฟเย็น5ไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่ไฟแช็ก
ไม่ตลกเลยอะเธอ
7 6อ๋อ6เหรอแป้งมัน
อ่ะโอเคมา
ขั้นตอนการทดลอง
เทน้ำลงในขวดชมพู่ที่เตรียมไว้นี่เอาเธอถือ
เห็นไหมมัน
ช่วยกันช่วยกันเธอทำได้
ฉันว่ามันหกมากกว่านะ พ่อ เธออะฉันโมโหแล้วนะ เปียกไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อเธออย่าเล่นสิสลา
สลา
แล้วไงต่ออ่านดิ
อ่ะ 2ผสมน้ำกับแป้งมันที่เตรียมไว้ในอัตราส่วน1:1เธอออกไป
ออกไปไหนอะ
มันต้อง1:1จงมาเดี๋ยวฉันจะไปเดอร์แมนนะเธอนะ1 2 3
จะปวดฉี่เหรอ
อ่ะเอาน้ำผสมแป้งมัน
แล้วเทตรง ใส่ยังไงอะแป้งมันอะ
ใส่ไปเลยนะครูต่อไปหยดไอโอดีนลงในน้ำที่เตรียมไว้ในขวดชมพู่จะเปลี่ยนเป็นสีชาอ่ะเธอแล้วใส่นี้นะคะใส่ที่หยดลงไป
พอเธอแล้วไงต่อ
อะไรต่อครูคนเธอมา
คนมีอันเดียวด้วยอะ
คนยังไงอะ กลับด้านดิเธออะพี่แผนที่วิชาการเรียนรู้ตัวเองอะเธอทำได้นี่
มันได้ แล้วไงต่ออ่านสิทำไมเธอไม่พอแล้วเธอจะคนไปไหนล่ะ
อ่ะต่อ
เบิกเกิด
จุดไฟเย็นด้วยไฟแช็กและจุ่มลงไปขวดชมพู่
ไฟ
สังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้อันตรายนะคะเด็กๆควรอยู่ห่างจากผู้ปกครองนะคะหรือว่าอยู่แยกบ้านกันได้เลยนะคะเด็กๆอ่ะคุณถือคุณเธอถือเธอว่ามันจะเปลี่ยนสีไหม
อย่าห่างเด็กนะ แล้วทำไงอ่ะ แล้วให้ทำไงต่ออ่ะเธออ่าน
จุดแล้วใส่ลงไป
ใครจุ่มอ่ะ
แล้วจุ่มแล้วจุ่มค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันดับอ่ะเธอ
อ่ะเอา
การเล่นนี้ต้องแบบระวังนะคุณผู้ชมต้องยิงไปถึง
ได้แล้วเธอ
เธออย่าเล่นอย่างนั้นสิจะทำไงต่อเธอ
ใส่
เธออย่าเล่นอย่างนั้นสิอันตรายอ่ะเธอ โอ้ยเธอ
เอาเราไงต่อโอ้คน
โอ้ยเธอฉันกลัว โอ้ยคำเตือนต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้นะอะไรเธอ
นี่เปลี่ยนสีแล้วครูบอก
เอาเปลี่ยนสีแล้วอ๋อนี่ไงเราตกใจเรามัวแต่ตกใจเธอมันเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วไงต่อไงต่อไงต่อ
อันนี้มันเปลี่ยนสีแล้วเหรอ
แล้วแป้งมันมาทำอะไรขนมโคกเหรอ
เอาตอนแรกเป็นสีชาใช่ไหมเธอสีชาจากไอโอดีนอะแล้วพอจุดอันนี้ไปดอกไม้ไฟใส่ลงไปมันก็จะไม่มีสีตอนนี้กลายเป็นสีใสตอนต่อไป
แล้วแป้งมันเนี่ยมันทำไมอ่ะ
เทน้ำแป้งมันในผสมที่เตรียมไว้ใส่ขวดชมพู่หยดด้วยไอโอดีนลงไป
มันต้องแป้งมันใหม่ต้องขวดใหม่ไหมครูอันเนี้ย
ไม่ต้องอ่ะเธอใส่ไปให้เปลี่ยนสีเธอ อุ้ยพอเธออ่ะแล้วทุกคนลองมาทายซิหรือว่าเธอลองทายซิว่าถ้าฉันน่ะใส่ไอโอดีนลงไปมันจะเป็นสีอะไร
ฉันว่าสีขาว
สีขาวเหรอใส่ลงไปเธอยังขาวอีกเหรอ <laughs> ลองดูกันนะลองคอมเมนต์กันมาดิคอมเมนต์ดิ
มัน ที่ คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะ
คอมเมนต์บอกให้คอมเมนต์
เธอเขาจะตอบโต้เธอตอนนี้เหรอ
<laughs> คอมเมนต์นะเธอหนึ่ง
2 3
ทุกคนลุ้นพร้อมกันนะหนึ่งสองไป
5 นะ
อุ้ยสีอะไรเธอ
ต้องคนไหมครู
คนสีอะไรเธอดูผสมแล้วเฮ้ย
ไม่ต้องคนก็ได้นะไม่ต้องคนก็ได้นะ
คนที่เธอ
เอาคนเหรอ
อุ้ย
ว้า
สีม่วงเหรอกู
ว อุ้ยอัศจรรย์มากเธอ
อัศจรรย์เลยเหรอเธอ จุดด้วยไฟเย็นอีกครั้งแล้วจุ่มลงไปจะกลายเป็นสีอะไรมาดูว้ายเธอใส่
เธอปล่อยมือฉันสิเธอปล่อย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 
ว้าย
คนไหม
คนสีอะไรเธอ
สีอะไรอ่ะเพิ่งกลับไปการสีขาวนะเธอ
กลายเป็นสีขาวแล้วคะครู
ว้าว
ยาวเลยอ่ะเธอข้อความซีกอฟเดี๋ยวฉันอ่านสรุปผลการทดลองการที่หยดไอโอดีนลงไปในน้ำกลายเป็นสีชาเมื่อจุดไฟเย็นใส่ลงไปในน้ำจะกลายเป็นไม่มีสีเมื่อเติมน้ำแป้งมันลงไปและหยดไอโอดีนไปผสมจะเกิดปฏิกิริยาแป้งมันกับไอโอดีนทำให้น้ำกลายเป็นสีม่วงและเมื่อจุดไฟเย็นใส่ลงไปอีกครั้งน้ำจะกลายเป็นสีขุ่นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสีต่างๆเกิดจากการทำงานของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งได้จากการเผาไหม้ของกำมะถันไฟเย็นทำให้เกิดการดึงออกซิเจนออกจากสารก็คือในไฟเย็นมีกำมะถันแล้วก็เลยทำให้เกิดการดึงออกซิเจนออกจากสารทำให้น้ำในสีต่างๆเนี่ยเกิดจากไอโอดีนที่ดึงดูดออกมาจึงทำให้เหลือแค่น้ำสีขาวขุ่นทำให้น้ำจากสีต่างๆที่เกิดจากไอโอดีนเนี่ยสีออกมางงไหม งงก็ไปหาดูเอง
เออ
กระบวนการเปลี่ยนแปลงสารสารหนึ่งไปเป็นสารหนึ่งและปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดเคมีชนิดใหม่
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเอาเธอเราให้ความรู้นะ
เข้าใจแล้ว
คะแนนกลุ่มให้ 10 ค่ะ
เย้เด้อ
คะแนนเดี่ยวให้จอย 2
เต็ม 2เหรอคะครู
เต็ม
เต็ม 10 ค่ะ
อุ้ยทำไมเหรอคะ
จอยไม่ตั้งใจเลย จุดไฟแล้วจะโยนไฟทิ้ง นักเรียนเตยเอาไปเลย 9.5 ค่ะ
ครูคะโหอีก 0.5 เองครูให้ไม่ได้เหรอไม่เอาหนูจะเอา10
จอย ให้ 9.5 ค่ะ
ไม่เอาครูหนูจะเอา 10 เย้
เอาไปเลยค่ะ 10
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝาก
ติดตามฝากเป็นกำลังใจ
ปลอบใจ ฝากให้กำลังใจ
Subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะคะคุณผู้ชม
หลักการทดลองวันนี้ต้องลาไปก่อนติดติดตีติดติดติดตีติดติดติดตี
อะไรอ่ะไม่ใช่ตีท้ายครัวนะ ว้าวว้าวจริงด้วยอ่ะ
เอมไว้เข้ามา
เอากล้องมาดิแรงดันอากาศ แรงแรงอ่ะเอาไปแรงดัง โอ้เธอฉันขอจบแค่นี้ก่อนเถอะอ่ะไม่ไหว